มาเร็วๆ นี่ มานั่งนี่ก็ได้
เสร็จเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวจะนั่ง
เออ อ้าว มื้อนี้ทำอะไรกันจ้า ส่งท้าย มื้อนี้เฮ็ดหยัง
แดงมันปิ้ง
อันนี้บังคับ อยากหลับ
เฮ็ดหยัง
อันนี้ก็เด็กๆ เด็กๆ เด้อ ย่าเพิ่นเลี้ยง ป้าจ๋าบ่มีเงินเด้อ ย่าเลี้ยง ย่าเพิ่นเลี้ยง
ประสานเด้อสะ
ส่งท้ายปี
สานไปเอาหยังบุ ฮะ สานไปเอาหยัง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
น้องสานไปไส ลูกๆ เหลนๆ ป้าจ๋าทางนั้น คิดเบิ่ง
กินเลย กินเลย ให้ตัน
ลูกสาว ไอ้อัน เฮ็ดให้น้องนำเด้อ ไผไทยใหญ่ฮะลูก ไผไทยใหญ่ฮะ ไผ เออ มันก็อยู่ในนี่ได้ล่ะ มันไปเอาอันนั้นอยู่
กินเจ้าของให้มันก่อนแน่ กินกับข้าวเด้อนี่ เดี๋ยวมันจะเอาข้าวมาให้
น้องสานไปไส
มันสุกยังอะ
สาน
ของเพื่อนแล้วมึงน่ะ กูดูอยู่ เอา จะให้ป้อนไหม ไม่ป้อนแล้วกินเอง
เอาหน้าปากก่อนเนาะ เอาหน้าปากก่อน
อันนี้
ไหน
เด็กๆ เด็กๆ เด้อจ้ะเด้อ
คำหนึ่ง
เด็กๆ ก็อย่า
ทำคนเก่งมันเสียหน้า
เออ
มันจะบ่อิ่มนะ มันจะเป็นทางนะ อันนี้ไอติมลูกนี่
ไอ้เพิ่น
กัดยังเอานี่ นี่เห็นบ่ กัด
กัดก็เอา เอาปั้นน้อยๆ เอาละแม่
พอให้มัน
บ่เอาดอกหาม <laughs> แปลว่ามันลอกบ่ ลอกเด็กบ่สำเร็จอันนี้ค่ะ
อยู่ในท้องนะ
ลอกเด็กบ่สำเร็จ เพิ่นก็ท่ายืมไปต่ออยู่เด้ออันนี้ค่ะเด้อ <laughs> เอาน้องสามฉันไปอาบน้ำบ่
มีมันเด้อ
เอา
เว้าไปทุกที่เด้อ บ่มีไผสาไปเทิงอันนี้
มันก็อยู่ในนี่แหละล่ะ ฮะ เว้าบ่สุภาพบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าบ้านๆ บ้านๆ บ้านๆ เด้อ เดี๋ยวหาลูกหาหลานยังบ่ครบ <laughs> อย่าเปลี่ยนสรรพนาม เอากินให้มันอร่อย เออ เอา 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 โอ้โห เบิ่งน้องผู้นั้นผู้ มาเอา มาเอา เออ เอามาให้น้องแน่นางนี่
ให้มันเดือดๆ ก่อนนี่มันบ่ทัน กินช้า
เอาบ่ฮอทดอก
ยังบ่สุก กินผิดเป็นผี
เอามาให้น้อง
เฮ็ดเตาพิเศษเนาะเหงา
เออ เขาลูกหลานยายจ๋าว่าอยากได้อันโต๊ะพิเศษว่าซั่น อันนี้ก็ยืมเพิ่นมาเด้อจ้ะนี่ฮะ
ถ้าจุกเอาอีกว่าจุ่มฮะ
นี่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เขากินแบบนี้ล่ะมันจังแซ่บ นี่ อันนั้นให้เอาฮอทดอกมาให้แม่แน่ เออ เออ
ไฟ 6 โมงพุ้นเด้อไฟ
เออ
เดี๋ยวมันกำลังสิมา
แล้วเมื่อเวลามัน
อ๋อ กำลังแล้ว แม่ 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 แม่
ไฟอันนะฮะ
เออ
แม่นไผตัวนี้
สงสัย
พลังงานแสงอาทิตย์
พ่อแม่ละสิได้กินผักละมื้อนี้
โอ้ย คันซื้อเอาก็ อันชุดแบบนี้มาก็ได้กินแต่ผักแล้ว
เอาอันนั้นมาให้น้องแล้วแม่นางปูอัดนะ ปูอัจฉริยะ
จุ่มใส่นะแม่อีหล่า
แฮงอยาก อยากกิน อยากกิน เอาหลายๆ หลายๆ ล่ะ แม่นละวะ ตากล้อง อ้าว เบิ่ง สวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับก่อนละครับ สวัสดีค่ะหรือยัง ตากค่ะ ไอ้อาน สวัสดีครับ
อันนี้เด้ อันนี้เด้
สาร สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ ให้คุณครูเบิ่งค่ะ <laughs> อันนี้เด้ มันไผละตากลมๆ มานี่ ดีค่ะ ดีค่ะลูก
แม่ครัวค่ะ
<laughs> โอ้ย คืออยู่เป็น อันนี้ครับ หรือยังออกัสนะคะลูก ครับผม นั่น ครับผมหรือยังค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยยังคะลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เอ้ย
ยิ้มด้วย
สวยคัก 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 ลูกอีพ่ออย่างน้ออันนี้ฮะ
จะเบียด
คุณพ่อชื่ออะไรคะ หนูน่ะ
โอ้ ผมบอกเจ้าเบียร์
พ่อนัตตี้เหรอคะ โอ้ ย่าชื่ออะไรคะ
แต่เอาเลย มาเอาดู
ชื่อย่าล่ำ โอ้ย เว้าฉะฉานคักเด้อค่ะเด้อ ไม่กินอะไรทั้งนั้นค่ะ ให้กินฮอทดอกก็ไม่กิน นัตตี้ ย่าล่ำ เขาละพูดเพราะแท้ เอ้ย แม่เมย์ด้วย โอ้ย ย่าบ่ฮู้จักเนาะ แม่เมย์ด้วย เบิ่งดูเบิ่งเด้อ ลูกผู้ใดนี่ แอคท่าฮะ โพดโพหมากโมหมากแตง สาวไทบ้านหนองแดง ปุ้ย แม่นค่ะ บ๊ายบาย สวย สวยงามอลังการมากๆ เลยนะคะ ผู้เลิศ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  ลูกโลนเลนลานยายจ๋า โพดว่าเลิศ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 ค่ะ
แม่ สิตรวจน้ำตาลวันที่ 2
อุ้ย
<laughs> สิตรวจน้ำตาล บ้านนี้เว้นแอลกอฮอล์ อันนี้น้ำพริก น้ำพริกไข่เดี๋ยวจะเด้อ ที่อันนั้นเพิ่นผู้ใหญ่สิกินปลาเผา เด็กน้อยเพิ่นก็เลยกินอันนี้ เด็กน้อยเพิ่นก็กินอันนี้ จุ่มๆ อันนี้ อ้ายเพิ่นยังไปเบิ่งเนื้อมาให้อีก นานๆ ที เอามาให้น้องแน่นี่ฮะ อันนั้นนะ อันนั้นฮอทดอก อันนั้นมาแน่ มาแน่เพื่อนแน่ หยิบปันเดียว เออ เดี๋ยวรอ รอเนี่ย เอามาจุ่มอีก มาหาอันฮอทดอก อันนั้นมาจุ่มเพื่อน้องนั่นทั้งพี่
ฮอทดอกหมดแล้วจ้า
น้องฟ้าตากล้องเอ้ย เอาให้น้องแน่ อันปลาหมึกปลาแม็กอีหยังหมู่นี่ หมู่นี่ พี่ พี่ น้องเดียฮะ เอาอันนั้นให้ก็บ่เอา น้องเดียฮะ เบิ่งดูนี่ฮะ ลูกหลานผู้ใด โพดโพหมากโมหมากแตง สาวไทบ้านหนองแดง สาวไทบ้านหนองแดง บ่าวไทบ้านหนองแดง
กินทะเลคือกิน
ค่ะ อันหาง
ปลาหมึกเนาะ
หางเครื่อง หางเครื่องป้าจ๋าเด้อ อันนี้หา หางเครื่อง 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 เขาบอกว่าป้า ผู้ใดเต้นแบบน่ะ คือสิอยู่ใกล้ปากเขาแท้ผะว่า พี่น้องแซว
เอาไป เอาไป เอาให้น้องกัน
ป้าจ๋าเลยแซว ป้าจ๋าขอบคุณ FC พี่ๆ น้องๆ ทั้งนอกทั้งในเด้อจ้ะ บ้านใกล้เรือนเคียงป้าจ๋า มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อ พี่ๆ น้องๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยสุผู้สุคน รวยเงินรวยทอง รวยน้ำใจเด้อ พี่ๆ น้องๆ มีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ โพดโพดโพได้ถืกหวยไม่เคยหยุดเลยคนนี้
เดี๋ยวได้ตัวดีอยู่บ่
เออ เบิ่งพ่อบ้าน พน พ่อบ้าน
สวัสดีครับ
พ่อบ้านไปงีบมา 24 ชั่วโมงเลยนี่ มากินข้าว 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 โพน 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 อันนี้ย่างเนื้อเด้อจ้ะ ย่างสุก เพราะเนื่องจากบ่ได้กินดิบกันเด้อจ้ะ บ่ได้กินดิบกัน บ่ได้กินดิบกัน กะสิประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงปี 2000 2000 หยัง
2021
ห่าน ห่าน 2021 โพน โพน เออ
เที่ยงคืนแล้ว
ยังบ่ได้ฮอดดอกจ้า หากพูดถึงว่าปีใหม่เนาะจ้ะ ปีใหม่ ปีใหม่ 2021 นั่น มีแต่สาวๆ มีแต่สาวๆ
ปีแรกที่มาบ้านเกิดของ
แม่ เออ ของแม่หรือของป้าจ๋า
อีแม่
นั่น ภาษาญ้อ
บ้านนี้เสนอคำว่าอีแม่
ภาษาญ้อละว่า
เอามากับภาษา
เออ บ้านแม่สกล เออ ภาษาญ้อได้เว้านะ ภาษาญ้อ ภาษาผู้ไทย ภาษากะเลิง
แจมผู้ไทย
เออ แจมผู้ไทยนั่น เดี๋ยวมีบ่าวผู้ไทยมานำเด้อ ผู้ไทยอัน เออ ผู้ไทยบ้านหนองโบ จักเขาว่าแบบนี้อยู่บ่ แบบนี้ล่ะ ป้าจ๋าเดาบ่ผิดดอก หล่ออีกต่างหากเด้อ แต่จองบ่ได้ อันนี้ค่ะ เบิดสิทธิ์ อันนี้ค่ะ <laughs> ป้าจ๋าจองก่อนแล้ว <laughs> เห็นแต่ข้างหลังนี่เลย จองก่อนแล้วนาน เออ การันตีด้วยปริญญาตรี อันนี้ค่ะ หมาดๆ สดๆ ร้อนๆ เพิ่นว่าค่ะ แต่ป้าจ๋าจองแล้ว อดเด้อ สาวใดเห็นแล้วค่ะ สาวนอกสาวใน สาวต่างประเทศในประเทศค่ะ เบิดสิทธิ์ละจ้า ป้าจ๋าจองก่อนหมู่แล้ว ขอบคุณมากๆ เด้อค่ะ เสียงมันก็สิเข้ามาซ้อนแล่นซ้อนแล่น บ่พันว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นประเพณี แต่เสียงมันก็สิบ่ปานใดดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นก็อย่างว่าโควิดห่างเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊
มาเด้อ มาเด้อ
ค่ะ มาเด้อ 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 ก็ประมาณนี้เด้อจ้ะ พาเด็กน้อยมากิน พาเด็กน้อยมากิน เอามาเร็วๆ ยกมือขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
2,000 ซับนะคะ
แม่น สิได้อันน่ะ
2,000 ซับเร็วๆ นะคะ
ให้ได้ชั่วโมงนำเพิ่นเร็วๆ แล้วบ่ลูก ให้ได้ 4,000 ชั่วโมง แม่น แม่นจ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ